สวัสดีครับลุงเต้ ชาแนล นะครับวันนี้มันหักข้าวโพดนะครับในนะครับบรรยากาศบนดอยนะครับ ตอนนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับกินข้าวเที่ยงนะครับ หักข้าวโพดบนดอยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อยู่บนดอยครับพี่น้องครับ ดูฝั่งนู้นกันมานะครับ สวนข้าวโพดครับ ไอ้ที่เป็นเขียวๆนี่คือมันสำปะหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวไปหัดข้าวโพดต่อครับพี่น้องครับ ฝั่งนู้นก็จะหับเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเราก็หับใส่กระสอบอันนี้นะครับ วันนี้อากาศดีเลยทีเดียวนะครับไม่มีแดดนะครับ นู่นนะครับหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับบ้านเลเบปัวคีนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่นี่ที่ไหนนะครับที่นี่ก็คือ บ้านเลเบปัวคีนะครับ หมู่สิบตำบลแม่ต้านะครับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับส่วนมากทำอาชีพหลุดข้าวโพดนะครับ หรือมาสำปะหลังนะครับ การใช้ชีวิตอยู่บนดอยนะครับไม่เหมือนกับ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับพี่น้องครับ เวลาทำงานนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ แม้แต่เสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับโจกว่างานจัดแล้วเสร็จนะครับ บางทีก็ติดต่อกันเป็นเดือนสองเดือนนู่นแหละครับ กว่าจะได้หยุดนะครับ ข้าวโพดแปลงนี้นะครับน่าจะใช้เวลาอีกหลายวันอยู่นะครับ เพราะว่าผมหักสองคนนะครับหักสองคนผัวเมียนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปหักข้าวโพดกันต่อนะครับนี่คือบรรยากาศบนดอยนะครับ ใครที่ชอบดูนะครับบรรยากาศบนดอยนะครับหรือว่าวิถีชีวิตแบบคนป่าคนดอยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ช่องลุงเต้ ชาแนล นะครับ เดี๋ยวไปหักข้าวโพดกันแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ